สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพ้อกันกับสาวพิมกินแซ่บ ไผบ่แซ่บแต่พิมแซ่บอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เฮาสิมากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูก็ซื้อมานำเพิ่นล่ะค่ะ บ่ได้เฮ็ดเองดอก แต่แซ่บแต่แซ่บนะ มื้อนี้ผักที่เฮาสิมี มีผักหอม ผักขา ผักโหระพา บักแข้ง แล้วก็ผักแพว แล้วก็สลัดค่ะ ขาดบ่ได้นี่คือต้องมีแคบหมูกับกะปิค่ะ โอ้ มาเลยค่ะ เว้าหลายก็น้ำลายไหลค่ะ มาโซยกันเลยค่ะ บัดทีนี้ ซิมน้ำเบิ่งก่อน เดี๋ยว อ้าว แซ่บแซ่บ ขาดบ่ได้ค่ะ แนวนี้ ค่ะ โซยเลยค่ะ บัดทีนี้ โอ้ย มาบ่ถนัดแท้ตะเกียบ กะปิค่ะ โหระพาค่ะ โอ้ย ลืมเว้า ตั้งใจกินไปหน่อยค่ะ <laughs> ลืมเว้า โอ้ย แซ่บครับ ที่เด็ดเลย กินก๋วยเตี๋ยวนี่ขาดบ่ได้อีหลีค่ะ แคบหมู โอ้ ลืมเอิ้นตัวล่ะ มาเด้อไทยพี่น้อง มากินข้าว ทางพุ้นข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวแลง พากันกินไปเนาะ คันยังบ่ทันพากันได้กินก็มาเบิ่งสาวพิมเรียกน้ำย่อยเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดยังกินข้าวอยู่ก็มากินไปพร้อมกันค่ะ แซ่บไปพร้อมกัน อิ่มไปพร้อมกันค่ะ มาเด้อ กินข้าวเด้อ <laughs> กินหยังก็ได้ค่ะ บ่แต่มีผักหลายๆ ปลาหมึก มันจะมีผัก โอ้ย เหี่ยแล้วค่ะ แซ่บ โอ้ เหี่ยปากเหี่ยคาง โเอาละค่ะ สาวพิมก็อิ่มแล้วเด้อค่ะคลิปนี้ จั่งใดก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของสาวพิมกินแซ่บนะคะ จั่งใดพิมก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวพิมกินแซ่บนะคะ จั่งใดคลิปนี้พิมก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย